นะครับ ของหอโหวด คือสกายวอล์ก เป็นจุดเทสใจ ถ้าแน่จริงก้มลงไปข้างล่างนะครับ จะวัดใจ สูงเห็นคนเท่ามด <laughs> นะครับ ก็ถือเป็นจุดที่ว่า ได้รับ การต้อนรับจากแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างดี เป็นเกมวัดใจนะครับ นี่น้องนางบ้านนา จาก เมืองเหนือ นะครับ ก็ได้มาวัดใจ ก็ไม่มีอะไรครับ มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย มีความทรงจำดีๆ ข้อปฏิบัติ การเข้าสกายวอล์กนะครับ ห้ามนั่ง ห้ามนอน ห้ามกระโดด ห้ามส่งเสียงดัง ครับก็ถือเป็นกฎ ระเบียบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ท่านได้แวะเวียนมาทางจังหวัดร้อยเอ็ด ก็คงจะได้เรียกเกียรติจากทุกท่าน ให้เกียรติ มาเยี่ยมชมหอโหวดแห่งนี้ และโดยเฉพาะมาร่วมเป็นสักขีพยานของดวงอาทิตย์ตกดิน ณจุดสูงสุดของหอโหวดณสกายวอล์ก ขอได้รับความขอบคุณจากผม ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วย ความงดงามยามเย็น กำลังคืบคลาน มาที่บึงพลาญชัย เป็นหน้าตา ดังที่ผมได้กราบเรียนนะครับว่า ถ้าท่านแวะเวียนมาทางอีสาน จังหวัดหนึ่งที่ท่านมิควรลืมก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ มีสิ่ง ดีๆให้ท่านได้ดูได้ชม โดยเฉพาะ หอโหวดแห่งนี้ ก็เชิญชวนนะครับ ประเดี๋ยวเรามาร่วมเป็นสักขีพยานของดวงอาทิตย์ กำลังจะตกดิน ณจุด หอโหวดแห่งนี้ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณ